สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
บัดนี้เฮ้อ อ่า นะ ปากเป็นไร แต่ตำแหน่ง อภิวาทนาสีลิสานิจาวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
บรรยากาศใส่บาตรยามเช้านี้พี่น้องอากาศเย็นนะ วันนี้เมื่อวาน วันนี้อุ่นกว่าเมื่อวาน นิดหนึ่งนะพี่น้องแต่ว่า ก็ยังคงหนาวเย็นเยือกนะ ดูอิทธิพลของหมอกนะหมอกที่ยังลง เป็นน้ำค้างยังยังไม่หายยังคง ขาวปกคลุม อยู่ ทั่วไปนะฮะ ดีที่ไม่มีลมถ้ามีลมมาก็หนาวเย็นเยือกเมื่อวานกลางวัน ช่วงสายๆถึงบ่ายๆเย็น ลมพัดมาหนาวเย็นทั้งวันเนี่ยพี่น้อง <coughs> ก็วันนี้บรรยากาศแปรเปลี่ยนแต่ท้องฟ้ามองไปดูเหมือนโล่ง เหมือนโล่งเมื่อวานนะ เมื่อวานกลางวันพระอาทิตย์สาดแสงอุ่นขึ้นมาก็ช่วยให้บรรเทา ขนาดพระอาทิตย์สาดแสงขึ้นมา ก็ยังคงหนาวเย็น <coughs> เป็นธรรมชาตินะฮะสำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนลก็ขอจบคลิป <coughs> แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตาม กดไลค์ อนุโมทนาสาธุ มาขอพร พระแม่ธรณีพระภูมิตายายด้วยกันนะครับสวัสดีครับ